ตรงนี้เรียบร้อย ตรงนั้นเรียบร้อย โอเคพี่กิตพี่กิตสามารถไปขายได้แล้ว
อ่ะเจี๊ยบไป
เอ้ยเอาเจี๊ยบมันทำไมมันขวางผม
เจี๊ยบ
ส่วนในข้อกไก่นะคะ
เจี๊ยบไว้
นอกจากที่จะมีไก่เยอะแล้วเนี่ยโหไข่
<laughs> คุณทำอะไรเนี่ย
พี่ไม้จุ๊บแจงมาช่วยกันเก็บไข่หน่อยไข่เป็นล้านฟองเลยตอนเนี้ย
ได้โอ้โห
โอ้ยตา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 ย
เดี๋ยวมันบักมันบักอยู่ทำไมเนี่ยบัก
เยอะขนาดนี้อึ๊บ มาจุ๊บแจงมา ช่วยกันช่วยกัน
พี่แป๊บนึง
โหไข่ เยอะไปเปล่าเนี่ย
คือเราเก็บไข่จนแบบมันมันฟักในตะกร้าอีกแล้วอ่ะ
เยอะมาก เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอพูดอะไรกับพวกนายอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
นายจะมานั่งเรียงทำไมในเมื่อเรามีรถบรรทุกอยู่
นะ
เออ
เนี่ยเราจะนั่งเรียงไว้เพราะว่าเราขี้เกียจขับรถบรรทุกมันหนัก
โอ๊ยตายแล้วให้ฉันขับให้ก็ได้ปะโถเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันเข้าไปดูในบ้านก่อนนะว่าแหนมหมูของเราเนี่ยมันใช้ได้หรือยังแหนมตุ้มอ่ะถ้าได้แล้วจะได้ฝากไปขายด้วยจะได้รู้ว่าราคามันเท่าไหร่
ได้เลย ไหนอันนี้เราขายได้ยังอ่ะ
ยุงมาจิกเฉย
นี่ขายได้แล้วโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว
ฉันไปไหนไม่ได้เลยออกไป
เปลี่ยนบ้านเถอะ ขอร้องล่ะเปลี่ยนบ้านเถอะเอาเอาแล้วใครแล้วใครปั่นไก่โดยที่ไม่เอาหม้อมาใส่
<laughs> ติด
อ้าว
ไหน
พี่ไม้อะดิ ไอไก่ตัวเมื่อกี้เลยที่พี่ฆ่า
เอา มันไปไหนแล้ววะ
ไก่สลายไปแล้วนะโอ้โห
นี่ใส่ลังนี้ใส่ลังนี้
พระเจ้า
คุณกรอบกรอบ
เฮ้ย
กรอบเนื้อจากข้างๆมาใส่ไม่ได้เหรอ
มานี่เลยมานี่เลยฉันไม่ไหวแล้ว ไหนๆก็ไหนๆเอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกมากองไว้หน้าบ้านเลยฉันจะเปลี่ยนบ้านเดี๋ยวนี้แหละครัวของเรามันช่างอึดอัดเหลือเกิน
เฮ้ยเราจะซื้อบ้านใหม่
บ้านหลังเดียวคงไม่พอเราต้องใช้บ้านสองหลังหรือเรียกสั้นๆว่าบ้านสองชั้นฉันจะทำการเปลี่ยนบ้านนี้ให้กลายเป็นบ้านสองชั้น
เดี๋ยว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 ฉันหยิบฉันหยิบอุปกรณ์กับเนื้อหมูเนื้อไก่ก่อนนายไม่เสียดายหรอ
ไม่ได้ออกมาในเมื่อบ้านหลังนี้มันทำให้เราอึดอัดมันทำให้เราไม่เจริญเราจะต้องทุบบ้านหลังนี้ทิ้งเพื่อที่จะ
เยอะเลยนะ
เดี๋ยว
สร้างบ้านสองชั้น
ฉันเอาหม้อก่อน
ย่า
ใจเย็น
ฉันหยิบหม้ออยู่
ไม่
ย่า
เอาติดติดติด
ในเมื่อไอ้บ้านหลังนี้มันอึดอัดดีนักฉันจะไม่ยอมให้พวกเราเดินติดขัดกันอีกต่อไปใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ใช่
เราจะต้องเปลี่ยนบ้านหลังนี้ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ใช่ เราจะไม่ยอมให้พี่กิต
คุณต้องคุณ คุณคุณ
เราจะไม่ยอมให้พี่กิตกินไก่ของเราใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ผมกินที่ไหนวะทำไมโน่นมันกินไส้กรอกหมดแล้วนะ
ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
ทุบเลย
เฮ้ย ไม่นะ
เอื้อโอ้โหเหลือเตียงลอยได้
โอ้โหเหลือเตียงเฮ้ยฉันจะกลายฉันจะกลายเป็นอลาดิน เอาบ้านหลังไหนดีโอ้โห บ้านฟาร์มเฮาส์แบบใหญ่พิเศษเนี่ยยังไม่มีขายเลยถ้าบ้านแบบ
อะไรอ่ะ
เก้าพัน กว่าก็ยังเยอะเกินไปอะเนาะ
ใช่แต่ตอนนี้หกโมงแล้วนะรีบสร้างเถอะเดี๋ยวฟ้ามืด
บ้าน สี่พันห้าร้อย เออจะ
อู้หู
แบบสองชั้นพิเศ
ใหญ่ด้วยฉันไปเอาไม้ก่อนเราจะได้รีบสร้างก่อนพี่กิจกลับ
ษ ได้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 
เฮ้ยเอาไม้ไม้ไม้
นี่ไงนี่ไงไม้ไม้ฉันหาฉันเพิ่งปลูกมาอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โห ใกล้มาก
นี่ใส่ลงไปครับผมบันไดบันไดที่จำเป็นมากนะในการที่จะสร้างหูยดูจากสภาพบ้านแล้วเนี่ยมีชั้นใต้หลังคาด้วยทุกคนนี่ก็คือที่นอนของพี่กิตนะ
พี่กินนอนข้างล่าง
ใช่พี่กิตนอนกับพื้น
ที่นอนอย่างดี
เอ๊ ไหนแอบดูไก่หน่อยสิแอบดูด้านในเป็นไงบ้างพวกวัวนี่ยังอยู่ดีโอเคมีไก่นี่พอจะอยากจะเข้าไปในกรงวัวของเราจริงๆเลยไอ้พวกไก่พวกเนี้ยสงสัยอาหารนี่น่าจะดีนะ
ใช่ก็พี่กิจเติมอาหารวัวอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวฉันจะย้ายไก่เกือบทุกตัวเลยเอาไปใส่ไว้ในนั้นดีกว่าจึ๊บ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 มา
อู้ อู้
ยิปปี้
ฉันสร้างหน้าบ้านอยู่นะ
เกิดว่าเราขายของได้เยอะกว่านี้เนี่ยเก็บตังค์ให้ครบ เก้าพันห้าร้อย เราก็จะได้บ้านหลังใหญ่พวกนายต้องขยันทำงานหน่อยนะทำให้เหมือนพี่กิตอะ
ได้
ได้
ทำไงวะ
จึ๊บอะจึ๊บได้มาแล้วสำหรับผนังหนึ่งข้างเป็นโรงเก็บของได้เลยอะจุ๊บแจงเอาไม้ใส่เพิ่มอุ้ยตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะเราจะต้องต้อนไก่เข้ากรงละกุ๊ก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 มันพูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยมันจะบอกให้เราออกไปนอกกรงอะมั้งออกไปนอกบ้านอะไรฉันให้แกเข้าไปในกรงเฮ้ยอาหารไก่หมดทุกชนิดเลยอะทุกคน
ใหญ่อยู่นะอุ้ย อ้าว
เฮ้ยพี่กิจต้องไปซื้อมา
พี่กิตฝากซื้ออาหารไก่ด้วย
ไม่ต้องห่วงเราซื้อมาแล้ว
อยู่ไหน
กำลังขับรถกลับ
โอ้
เฮ้ย
โหถ้าอาหารไก่หมดแบบนี้เราจะต้องเปิดให้ไก่เนี่ยเข้าไปกินในนี้ก่อนนะคะไม่งั้นมันตายแน่จูงหมูเข้าไปในเล้าด้วยมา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 ในระหว่างเพื่อนๆกำลังสร้างบ้านอย่างสนุกสนานอยู่นั้น
แต่รู้ได้ไง
สนุกไหม
สนุกสนานอะไรวะ
ว่าสนุกนายรู้ได้ไงว่าสนุก
ฉันรู้ดิก็ฉัน
เราเดาเอา
ฉันเคยฉันเคยทำแบบนั้นมาก่อนฉันก็รู้สึกสนุกนะเนี่ย
ทำไมทำไมนายสนุกแล้วนายไม่มาช่วยเพื่อนอ่ะ
เอาฉันให้อาหารไก่อยู่เร็วๆจุ๊บแจงเร็วเหลือแค่สามแผ่นเท่านั้นน่ะเอาไปใส่ไว้ตรงขอบรั้วรอบขอบชิดให้เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยอีกอันเดียว
เฮ้ย
แต่แล้วนี่คือบ้านเรา
มายังมายัง
เอาละนับสามสองหนึ่งอ้าว
ไหน
พวกนายพวกพวกนายต้องออกมาก่อน
ผู้รับเหมาก่อสร้างหนีไปแล้ว
ไม่อันนี้คืออันนี้คือบ้านเรานายเห็นเป็นอะไรเนี่ยบ้าน
พวกนายต้องออกมาก่อน มีแค่โครงอะนะ
อ่าใช่บ้านเรา
นอนเลยเดี๋ยวนอนตรงไหนก็นอน
ออกกันไหมออกกันไหม
ที่บ้านหรือเพิงหมาแงน
เฮ้ย
มาแล้ววู้เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู
ประเดิมอุ้ย
โอ้ยใหญ่ขึ้นเยอะเลยมีโต๊ะสำหรับเขียนหนังสือด้วยที่สำคัญ
ดูกว้างขึ้น เนี่ยครัวไม่ต้องแอร์นะเนี่ยครัว
มีที่ที่แบบว่าเราสามารถจุดไฟได้โอ้ว้า
นายขึ้นมาดูข้างบนซะก่อน
ว ครัวก็ใหญ่โตไหนข้างบนไหนข้างบนโอ้โห
มีโต๊ะนกด้วย
มีโต๊ะพูล
เอ้ย
มีเตียงนอนแล้วก็นอนได้ทั้งหมดสี่คนนอนเลยดีกว่า
อ้าว นอนกันแล้วเหรอ
จะอำ
ฉันนอนแล้ววันนี้ฉันสร้างบ้านเหนื่อยมากเลยฉันต้องการ
อำมัน
เฮ้
พักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้านะทุกคน
ยทุกคนนอนกันก่อนเถอะเอกเอก
ที่ตากแหนมอะทะลุออกประตูหลังบ้านได้ด้วย
จริงเหรอ
เฮ้ย
เนี่ยประตูมีประตูหลังบ้าน
เออสุดยอดเยี่ยมอ่ะ
เนี่ยที่ตากแหนมตรงนี้
ที่ตากแหนมดูเยอะกว่าเดิมนะเนี่ยมีไม้ตั้งหลายแผ่นแสดงว่าเราน่าจะทำได้สักประมาณรอบละยี่สิบชิ้นได้
ใช่
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะเอามาวางตรงนี้มันมีพื้นที่สำหรับการวิ่งเป็นสนามฟุตบอลเลยก็จะไม่ชนกันนะครับ
โอ้โห
พี่ ไฟนี่ปิดได้ด้วยอ่ะดูดิ
หาว่าไง ไหน
เฮ้ย
ใช่ นั่นน่ะฉันน่ะบอกให้คุณลุงแจ่มแมวอ่ะ <chuckles> คุณลุงแจ่มแมว
ตกลงจะชื่อชื่อชื่ออะไรนะชื่อทอทอโทนี่ไม่ใช่เหรอ
ชื่ออะไรวะเนี่ย
ใช่คุณลุงโทนี่เออใช่
<laughs>
ฉันให้คุณลุงโทนี่ทำเป็นพิเศษเลยนะอันเนี้ยเป็นแบบทันสมัยสุดๆเลย
คุณลุงจำแมวเฉยเลย
สุดยอดอะว้าว
เอาอุปกรณ์ทุกอย่างเข้ามาใส่ครับเราจะเริ่มการทำผลิตภัณฑ์เพิ่มนะวันนี้เราจะรีบเอาไปขายแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะรับอะไรในราคาสองเท่าอ่ะฉันจะต้องเก็บเงินให้ถึง เก้าพัน ให้ได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำเป็นแหนมหมูชิ้นนะทุกคน
เฮ้ยอยากกิน
แหนมหมู
อ่า
ขายเลยขาย
ชิ้นตรงนี
อยากกิน
เลย
้ อ่ะเอามาแขวนให้เรียบร้อยโอ้โหโรงเก็บของเราใหญ่โตมากเลยเนี่ยดูดูเดินไม่ชนกันเลยอ่ะดูสิเห็นไหม
โอ้โห ไม่ชนเลยดูดิ
ไหนดูซิดูซิชนชนไหมชนไหม
ไหนนายลองเดินดินายเดินได้เปล่า
หูแทบถู
เดินได้ดิ
หูแทบจะ
ได้ที่ไหนอะ
ว้า
ถูกันอยู่เลย
ฉันชน
ยสุดยอดสุดยอด ไม่นะ มันมีความรัก้กันแล้ว
โอ
ตายแล้ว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 
พี่ไม้ไก่หนีหมดเลย
ตายแล้วเนี่ย
โอ้ยสวยสวยสวยฉันว่าไอ้เครื่องยิงไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยอ่ะเราใช้ปืนของเราดีกว่านะอาจจะทำให้ไก่ตกใจไปหน่อยแต่ว่า
ได้ละไก่
ฉันว่าอร่อยแน่
ให้ผลดีฮะ หมดเล้า
ไก่หนีไปไก่หนีไป
อืม เฮ้ยไม่นะ ฆ่าไก่ทั้งหมดในฟาร์ม
ไก่นี้ไป
ฆ่าไก่ทั้งหมดในฟาร์ม
เอาเลยเหรอ
จุ๊บแจง เก็บเก็บยกไว้ในโต้งยกไว้ในโต้งเก็บไปโต้งไว้เก็บไปโต้งไว้
ล้างบางกาย
อุ้ยมันอยู่กับลูกอะสงสารมันน่ะ
ยกไว้ลูกเจี๊ยบด้วยลูกเจี๊ยบเราจะเก็บไว้ให้มันโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า
พี่แต่ไปฆ่าแม่มันลูกมันตามสอง
โอ๊ยเอ้า
เอา
ตัว ขอเก็บขอเก็บตัวนี้ขอเก็บตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งนะ
นั่นนั่นไก่ปะเนี่ย
ล้างบางไก่ทั้งฟาร์มครับเพื่อทำไส้กรอกไก่
เดี๋ยวฉันกินเอง
แจงขอเก็บไว้ตัวหนึ่งนะแจงสงสารนะลูกมันวิ่งตามอยู่อะ
และ ไก่ตุ้ม โอเคได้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 ให้ตัวหนึ่งเป็นแม่พันธุ์ละกัน
พอแล้วนะ ใช่มันวิ่งไปนู่นแล้ว
เท่ากับว่าเราไม่เหลือไก่แล้วเนาะเหลือแต่ลูกเจี๊ยบอย่างเดียวเอาแล้วใครยิงไก่โต้งอะ
ไก่โต้งตายสามตัวเลยนะเนี่ย
อ้าว
ใครยิงใครยิงไก่โต้ง
ใครฆ่าโต้ง
ใครฆ่าโต้งบอกมาพูดพูดดีๆ
ตัวขาวอ่ะ
ฉันว่าไอ้
ตัว
เออ
เขียวๆเนี่ยแหละ
ขาวๆเนี่ย
ไก่โต้ง
ตัวขาวอ่ะ ฉันยิงไม่ได้ดูสีไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
ฉันยิงแต่สี สีไก่ตัวเมียนะ
โหแล้วโต้งตายหมดเลยมันแพงนะเนี่ย
โอ้ยเสียดายอ่ะ
เสียดายโต้งมากอ่ะพี่ยิงไม่ดูเลยอ่ะ
ฉันบอกให้พวกนายช่วยทำก่อน เดี๋ยวผลิตภัณฑ์ก็ขายไม่ได้หรอก ตอนนี้ร้านมันใกล้จะปิดแล้วด้วยนะ
คือตอนเนี้ยไม่ใช่เต็มเล้าอย่างเดียวไก่อะเต็มบ้านแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ เราได้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์การทำพวกอาหารใหม่นะคะ เป็นแบบอัตโนมัติหมดเลย มีทำไส้กรอกไก่เพิ่มฟาร์มนะคะ ขยายฟาร์มให้เยอะมากขึ้น ล้างบางไก่ อีกอย่างหนึ่งนะคือเราได้คิดค้นวิธีการทำแหนมตุ้มจิ๋วด้วย
ล้างปากไก่
ว้าว
ถือว่าแจ่มมากเลยนะในวันนี้
มีแหนมหมูและแหนม โอ้สุดยอดน่ากินนะ
โอ้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูดีกว่านะคะว่าไอ้แหนมตุ้มจิ๋วที่เราทำมาเนี่ยที่เป็น meatball นะจะขายได้ราคาเท่าไหร่ และเราเนี่ยจะสามารถสร้างบ้านหลังใหญ่กันได้หรือเปล่าใน part หน้านะคะ งั้นสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราทั้งหมดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบ
บ๊ายบ
ย
ายเร็วๆรีบทำรีบทำ
าย ฆ่าไก่
ไปๆรีบทำรีบทำเดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปขายกันนะ ฉันว่าเจ๊แจ่มเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆเล
เอ้ย
ย